ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับในรายการคุยเฟื่องเรื่องพระก็เป็นประจำทุกวัน ก็จะนำเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพระบูชาพระเครื่องเหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังและวัตถุที่เป็นมงคล ท่านสามารถรับชมได้ทางเคเบิลทีวีทั่วประเทศไทย และทางสัญญาณจานดาวเทียมทั่วโลกนะฮะทั่วโลกนะฮะหรือจะเข้าในเว็บไซต์พระดัง .com ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอ หรือท่านจะทราบเรื่องราวต่างๆ ท่านก็เข้าไปใน Facebook Fanpage พิมพ์ว่าคุยเฟื่องเรื่องพระ หรือท่านจะไปทราบเรื่องราวพิธีกรรม หรือวัตถุมงคลทั้งเก่าทั้งใหม่นะฮะก็พิมพ์เข้าไปใน YouTube พิมพ์ว่าคุยเฟื่องเรื่องพระ ท่านก็เลือกดูได้เลยนะฮะวันนี้เราจะสืบสานตำนานจากจังหวัดระยองไปสู่จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดระยองก็สุดยอดของพระเกจิอาจารย์ก็คือหลวงปู่ทิม อมตะเถระวัดระหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะฮะวัดบ้านไร่อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ครับก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ไปดูวัตถุมงคลหรือพิธีกรรมต่างๆนะฮะในวัตถุมงคลรุ่นคูณเจริญพรชินบัญชรจะสร้างโดยพระพรหมมังคลาจารย์ หรือท่านเจ้าคุณธงชัยวัดเตมิตรนะฮะครับก็ได้นำอมลสารได้รับความเมตตาจากอาจารย์ชินพรสุขถิตและเจ้าอาวาสวัดระหารไร่เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม ในวันครบรอบมรณภาพ 40 ปีของหลวงปู่ทิม แล้วก็วันนั้นครับมูลนิธิหลวงปู่ทิม โดยอาจารย์ชินพรสุขถิตเป็นประธานก็ได้นำเอาวัตถุมงคลรุ่นบรรจุหัวใจหลวงปู่ทิม ได้นำไปประกอบพิธีภายในพระอุโบสถของวัดระหารไร่ครับนี่คือมวลสารที่มีส่วนผสมของคูณเจริญพรชินบัญชรนะฮะจะเป็นทับทิมเสกที่หลวงปู่ทิมได้อธิษฐานจิตไว้เมื่อปีพ.ศ. 2517 นะฮะแล้วก็มีมวลสารต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น เม็ดพุทธรักษาที่ท่านเห็นนะเม็ดพุทธรักษา ซึ่งนำมาบรรจุพระกิ่งคูณเจริญพรชินบัญชรนะเป็นเม็ดพุทธรักษาซึ่งนำมาจากรอบๆของโบสถ์มหาอุดต่างๆนะได้ปลุกเสกมาหลายวาระไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่คำบุวัดกุดชมพู หรือจะเป็นหลวงพ่อคูณหรือจะเป็นพระเกจิอาจารย์ต่างๆนะนี่คือหลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีท่านได้อธิษฐานจิตเม็ดพุทธรักษาที่นำมาบรรจุในพระกิ่งคูณเจริญพรชินบัญชรนะฮะจัดสร้างโดยพระพรหมมังคลาจารย์หรือท่านเจ้าคุณธงชัยวัดเตมิตรนะฮะได้ประกอบพิธีมาหลายวาระนะฮะครับก็นี่คือพิธีที่ยิ่งใหญ่นะฮะแล้วก็มวลสารต่างๆครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่นะฮะครับที่วิหารหรืออาสมของขุนแผนนะที่วัดหนองประชุมตำบลวังด้งอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะอาจารย์ชินพรสุขถิตได้สร้างไปถวายครับวันนั้นได้ไปประกอบพิธีนะท่านพร้อมด้วยพระศรีวีระมุนีหรือท่านเจ้าคุณมงคลนะฮะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเตมิตรและอาจารย์ชินพรสุขถิตต่อหน้าองค์ขุนแผนนะฮะครับจากนั้นนะฮะก็จะนำเอาวัตถุมงคลต่างๆเนี่ยเข้าไปในภายพระอุโบสถของวัด หนองประชุมนะฮะวันนั้นก็จะมีปลุกเสกย้อนยุคของพ่อเท่ายิ้มครับนี่คือศาลาขุนแผนนะฮะศักดิ์สิทธิ์มากนะทุกวันก็มีคนไปไหว้ไปขอพรไปขอบารมีกันมากมายนะฮะอยู่ที่วัดหนองประชุมตำบลวังด้งอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนี่ครับอาจารย์ชินพรสุขถิตศิษย์พุทธคมของหลวงปู่ทิมได้มอบมวลสารไม่ว่าจะเป็นชนวนพระกิ่งชินบัญชรหรือจะเป็นทับทิมเสกหรือจะเป็นผงพรายกุมารหรือจะเป็นเม็ดพุทธรักษานะฮะต่อหน้าขุนแผนนะฮะที่ศาลหรือที่อาสมนะวัดหนองประชุมนะฮะตำบลวังด้งอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะครับนี่พิธีที่ยิ่งใหญ่นะฮะก็นำมาเป็นมวลสารแล้วก็นี่คือภายในพระอุโบสถของวัดหนองประชุมนะวันนั้นก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกครับวัตถุมงคลทั้งหมดนะฮะของ คูณเจริญพรชินบัญชรประกอบไปด้วยพระกิ่งแพะรับบาปหนุมานจิ๋วหรือจะเป็นขุนแผนผงไพรกุมารหลังฝัง หนุมานเล็กพริกขี้หนูนะฮะหรือจะเป็นปกใบมะขามนะฮะครับก็นำวัตถุมงคลทั้งหมดไปเข้าพิธีมา วาระหนึ่งถือว่าเป็นวาระแรกนี่คือภายในพระอุโบสถของวัดหนองประชุมนะโดยพระศรีวีระมุนีหรือท่านเจ้าคุณมงคลนะท่านก็นั่งปกอธิษฐานจิตพร้อมด้วยพระเกจิอาจารย์ดังของจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะครับนี่คืออาจารย์ชินพรสุขถิตศิษย์พุทธคมของหลวงปู่ทิมนะผู้ที่เปิดตำนานการสร้างพระกิ่งชินบัญชรและก็ขุนแผนผงไพกุมารหรือเหรียญเจริญพรหรือเหรียญ8รอบจนปัจจุบันครับใครจะไปเชื่อประมาณ40 ปีพระกิ่งชินบัญชรเนื้อทองคำองค์หนึ่ง10 ล้านเนื้อทองแดงองค์1 ล้านกว่าบาทผงพายกุมารองค์หนึ่ง2 ล้านฝ่านะฮะครับสมัยก่อนนี้องค์ละ20 บาทองค์ละ10 บาทนี่คือศิษย์พุทธคมที่แท้จริงที่สืบสานตำนานมาจนถึงปัจจุบันนะฮะอาจารย์ชินพรสุขสถิตนะฮะครับนี่คือพิธีภายในพระอุโบสถของวัดหนองประชุมนะฮะครับแล้วก็ พระศรีวีรมุนีหรือท่านเจ้าคุณมงคลนะท่านก็เมตตาไปนั่งปกอธิษฐานจิตพร้อมด้วยพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ดังๆของจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะประธาน พิธีวันนั้นก็คือท่านเจ้าหน้าจังหวัดกาญจนบุรีท่านก็เมตตามาเป็นประธานในพิธีนี่ครับอาจารย์ชินพรสุขสิทธิ์นะได้ทำพิธี เรียกว่าพิธีตามขั้นตอนต่างๆเรื่องของแพะรับบาปภายในพระอุโบสถนะฮะครับแพะนี่ดิ้นนะฮะครับผมพูดนะท่านอาจจะไม่เชื่อนะฮะแต่ท่านที่อยู่ในพิธีวันนั้นภายในพระอุโบสถเนี่ยแพะนี่ดิ้นกระโดดลงมาข้างล่างเลยนะคือแพะนี่เป็นเครื่องรางโบราณที่ทุกคนเนี่ยจะพกพาราชนาติดตัวเพื่อนำมารับทุกข์รับโศกรับโรครับภัยรับเสนียดจังไรให้มาลายหายสิ้นนะฮะครับก็คือทุกคนเกิดมาจะต้องมีโรคภัยไข้เจ็บมารุมเร้าเบียดเบียนเรื่องสิ่งที่ไม่ดีแต่โบราณเขาบอกว่าสมัยที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอียิปต์นะฮะเขาจะนำเอาแพะเป็นเครื่องรางเพื่อให้มารับบาปรับทุกข์รับโศกรับโรครับภัย แล้วนี่คือมาอีกวาระหนึ่งก็คือเมื่อวันที่ 6นะฮะเดือนพฤศจิกาและวันที่ 16เดือนพฤศจิกาวันลอยกระทงนะครับก็พระพรหมมังคลาจารย์หรือท่านเจ้าคุณธงชัยนะฮะได้จัดพิธีพุทธาภิเษกวันลอยกระทงนะฮะมีพระเกจิอาจารย์ดังๆนะฮะภายในพระอุโบสถนะฮะครับก็ได้นำเอาวัตถุมงคลรุ่นคูณเจริญพรชินบัญชรนะฮะแล้วก็ประกอบพิธีบวงสรวงนะฮะครับที่หน้ามณฑปหลวงพ่อทองคำหน้าพระอุโบสถวัดเตมิตรนะฮะครับก็จะมีพิธีที่ยิ่งใหญ่ครับก็นำโดยพลตำรวจโทหม่อมหลวงพันศักดิ์เกษมสันต์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็เสียทั้งหลายนะฮะที่ มือหนึ่งต้นๆไม่ว่าจะเป็น ไวๆหรือจะเป็นเสียต่างๆนะมีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะที่เป็นมหาพระเขาเรียกว่าอัครมหาเศรษฐีนะได้ประกอบพิธีบวงสรวงที่หน้าพระอุโบสถ ของวัดเตมิตรหรือหน้ามณฑปหลวงพ่อทองคำนะฮะครับนี่ก็คือพิธีเททองรอพระกิ่งคูณเจริญพรชินบัญชรนะฮะครับก็มีพระพรหมมังคลาจารย์หรือท่านเจ้าคุณธงชัยวัดเตมิตรนะฮะท่านเป็นประธานนะฮะนี่คือมณฑปที่ประดิษฐาน รูปเหมือนหลวงพ่อทองคำองค์ที่ใหญ่สุดในโลกนะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดเตมิตรเขตสัมพันธวงศ์นะฮะครับนี่คือมวลมหาประชาชนที่มาร่วมในพิธีเททองหล่อพระกิ่งคูณเจริญพรชินบัญชรนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านครับก็โทรศัพท์สอบถามไปเลยเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะฮะครับก่อนที่จะ พิธีเททองก็จะมี บวงสรวงถวายเทพก็คือได้อัญเชิญมโนราจากแดนใต้มาบวงสรวงมารำถวายทวยเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายใน เรียกว่าวิมานต่างๆไม่ว่าจะเป็นสวรรค์ก็ดีมนุษย์ก็ดีนรกก็ดีนะครับนี่คือบรรยากาศหน้าพระอุโบสถในขณะที่ประกอบพิธีเททองรอ กิ่งพระกิ่งคูณเจริญพรชินบัญชรหรือจะหนุมานเล็กพริกขี้หนูหรือจะเป็นพระหน้าปกนะเขาเรียกว่าเททองหล่อนำฤกษ์นะฮะครับนี่คือมณฑปที่สวยงามแล้วก็มีอภินิหารจุดขาวๆข้างบนนะฮะครับเดี๋ยวจะย้อนไปดูอีกทีนะฮะจุดขาวๆข้างบนนะฮะถ่ายมาแล้วนี่ถ้าสมัยจตุคามเขาบอกว่าเทวดาเสด็จนี่คืออภินิหารเรื่องของจุดขาวๆดวงๆจะเป็นฉับพลันรังสีหรือจะเป็นอะไรแล้วแต่ท่านที่ชมรายการอยู่ ชมรายการดูนะฮะ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนี่คือปาฏิหาริย์ที่เกิดในขณะที่ประกอบพิธีเททองหล่อพระกิ่งคูณเจริญพรชินบัญชรจัดสร้างโดยพระพรหมมังคลาจารย์หรือท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะฮะครับก็เป็นภาพที่มหัศจรรย์นะฮะนี่คือพระเกจิอาจารย์ที่นั่งปกอธิษฐานจิต ในวันที่ประกอบพิธีปลุกเสกพระกิ่งคูณเจริญพรชินบัญชรภายในพระอุโบสถของวัดไตรมิตรนี่คือหลวงพ่อขาวกตะบุญโยวัดสาวชะโงกจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะครับก็จะมีพระเกจิอาจารย์ครับนี่คือท่านเจ้าคุณธรรมรังสีครับอยู่ที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะฮะนี่คืออาจารย์ชัยวัดบางไทรอยู่ที่ปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะครับนี่คืออาจารย์อ่างวัดใหญ่สว่างอารมณ์นะฮะท่านเจ้าคุณอ่างนะฮะอยู่ที่นนทบุรีบางกรวยนะฮะครับนี่คืออาจารย์คชสารหรือหลวงพ่อป่วน วัดบรรหารแจ่มใสอยู่ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะเป็นศิษย์พุทธคมของหลวงพ่อปุ้ยวัดดอนไร่นะก็จะมีพระเกจิอาจารย์ต่างๆอีกยากมากมายนะฮะครับนี่คือ หลวงพ่ออวยพรศิษย์พุทธคมของหลวงพ่อเงินนะวัดดอนยายหอมอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะนี่คือพระอาจารย์มหาเมืองอินอาภากโร วัดอนงที่เรื่องตำนานของการสร้างพระเมฆสิทธิ์นี่คือหลวงพ่อเก่งวัดกิตติราชเจริญศรีนะฮะครับอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็หลวงพ่อคูณวรปัญโยนะครับอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะฮะครับวันนั้นก็จะมีพระเกจิอาจารย์เรียกว่าทั่วประเทศนะฮะครับนี่ก็คืออาจารย์อ่างแล้วก็ท่านเจ้าคุณวัดเพชรสมุทรวรวิหารนะฮะครับก็นี่คือหลวงปู่เขียน สำนักสงฆ์วัดป่าช้าบ้านพลศิลป์อำเภอเขื่อนในจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะท่านเดินทางให้เมตตาให้ความเมตตามานั่งปกอธิษฐานจิตอายุท่าน 93 พรรษา นี่คือพระพรหมมังคลาจารย์หรือท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะฮะครับท่านเป็นประธานในการจัดสร้างนี่ท่านก็เป็นองค์ประธานดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยดับเสนียดจังไรนะฮะให้มาลายหายสิ้นภายในพระอุโบสถของวัดไตรมิตรวิทยารามนะฮะพระกิ่งคูณเจริญพรชินบัญชรนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านบูชาได้ที่วัดไตรมิตรครับมาถึงขุนแผนผงพรายกุมารด้านหลังฤาษีนะบางท่านคงสงสัยว่าฤาษีคืออะไรฤาษีคือผู้ที่มีเวทมนต์คาถาอาคมต่างๆนะฮะนี่คือเนื้อผงผสมว่านและผสมผงพรายกุมารแล้วก็มีส่วนผสมของทับทิมเสกของหลวงพ่อทิมแล้วก็ผงตะไบชินบัญชรนะฮะครับมีฝังตะกรุดไม่ฝังตะกรุดนะท่านก็สามารถโทรศัพท์สอบถามได้เลยนะครับนี่คือพระขุนแผนผงพรายกุมารนะฮะครับก็จะมีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ฤาษีคือเจ้าจอมขมังเวทฤาษีคือ เป็นผู้ที่มีวิชาอาคมผู้ที่จะให้ฤทธิ์ให้เดชให้อำนาจต่างๆนะฮะครับก็จะมีเนื้อต่างๆแล้วก็นี่คือขุนแผนผงพรายกุมารหลังฝังหนุมานเล็กพริกขี้หนูนะฮะครับเล็กพริกขี้หนูนะเนื้อนี่ต้องใช้คำว่าสุดยอดนี่คือพระกิ่งคูณเจริญพรชินบัญชรนะฮะครับที่มีส่วนผสมของ ชนวนของพระกิ่งชินบัญชรนะฮะสมัยที่ วัดละหารไร่หรือหลวงพ่อทิมได้ประกอบพิธีเททองเมื่อวันที่5พฤษภาคมนะฮะครับเมื่อปีพ.ศ. 2517ท่านก็สามารถโทรศัพท์สอบถามได้เลยนะครับหรือท่านจะไปบูชาไปจองได้ที่วัดไตรมิตรวิทยารามนะฮะแล้วก็พิธีสุดท้ายนะวันที่1กุมภาก็เรียนเชิญทุกท่านครับณมณฑลพิธีที่วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะฮะครับโดยพระพรหมมังคลาจารย์และก็หลวงพ่อคูณบริสุทธโธและก็พระเกจิอาจารย์ดังนะฮะนี่คือปกใบมะขามนะฮะครับปกใบมะขามย้อนยุคนะฮะครับก็นำพิมพ์ของหลวงพ่อทิมมาพิมพ์ขยายแล้วก็มาให้เพิ่มความสวยความงามนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนี่คือขุนพระขุนแผนก็จะมีเนื้อต่างๆมากมายนะฮะครับนี่คือเนื้อขาวเป็นเนื้อผงพายกุมารผสมผงนะฮะครับเบอร์โทรศัพท์ด้านหน้าท่านสามารถโทรศัพท์สอบถามได้นะฮะเบอร์โทรศัพท์นะนี่คือหนุมานเล็กพริกขี้หนูแรงฤทธิ์นะฮะครับก็เป็นหนุมานครับที่มีส่วนผสมของ ชนวนของพระกิ่งชินบัญชรนะฮะครับท่านก็สามารถโทรศัพท์สอบถามไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองคำจะเป็นเนื้อเงินนะฮะครับก็เป็นหนุมานจิ๋วครับปกติแล้วจะเป็นหนุมานที่อาจจะใหญ่นะฮะแต่อันนี้จะทำให้จิ๋วที่กระทัดรัดเพื่อว่าว่องไวการที่ว่าจะให้เรานี่รวยก็รวยแบบเร็วๆเลยนะไม่ต้องช้าไม่ต้องอึดอัดหรือว่าจะมีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจนะฮะครับเป็นหนุมานเล็กพริกขี้หนูครับอันนี้คือสำคัญมากคือแพะรับบาปบางท่านสงสัยว่าแพะทำไมต้องรับบาปครับโบราณเขาบอกว่าเครื่องรางของขลังเขาจะนำมาพกพาราธนาติดตัวเนี่ยเป็นรูปแพะนะให้มารับทุกข์รับโศกรับโรครับภัยรับเสนียดจังไรให้มาลายหายสิ้นนี่สืบสานตำนานมาจากอียิปต์โบราณแล้วมาถึงพระเกจิอาจารย์ในยุคอดีตก็จะมีเกจิอาจารย์ที่นำเอาวัตถุมงคลที่คงทนสิทธิ์นำมาสร้างแพะแล้วก็มอบให้กับศิษยานุศิษย์นะพระ พรหมมังคลาจารย์หรือท่านเจ้าคุณธงชัยหรืออาจารย์ชินพรสุขถิตนะครับก็ได้นำมวลสารต่างๆแล้วก็ได้นำสืบสานตำนานโบราณเก่าๆนำมาสร้างแพะเพื่อจะให้ทุกคนนี้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเสนียดจังไรให้มารายหายสิ้นนะท่านก็สามารถโทรศัพท์สอบถามได้เลยนะท่านก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ของคมชัดลึกเรื่องของแพะจะมีพระเกจิอาจารย์ในอดีตองค์ไหนมั่งนะฮะครับก็เขาจะบอกไว้เลยนะแล้วแพะนี่จะมีคุณพิเศษแบบไหนนะฮะครับเบอร์โทรศัพท์สอบถามได้เลยนะวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณรุ่นคูณเจริญพรชินบัญชรนะฮะท่านสามารถไปจองได้ที่วัดไตรมิตรวิทยารามและก็เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นด้านหน้านะฮะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งครับ